สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง พระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้ แล้วก็ดูราคาตลาดนะครับว่า อยู่ที่เท่าไหร่ ดูจุดอ่อนของเหรียญนะครับ เหรียญแต่ละเหรียญ แล้วก็ยินดีรับเช่าซื้อพระ แลกขายแลกเปลี่ยนนะครับ ส่งมาทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ผมเช่าเหรียญหลวงปู่ศรีมาหนึ่งเหรียญนะครับ เลยมาแบ่งปันความรู้ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรี เขาเรียกว่าเหรียญมหาลาภนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ เล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังก่อนครับ เหรียญมหาลาภนะครับ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่ามหาลาภนะครับ หลวงปู่ศรีปลุกเสกเดี่ยวนะครับ เหรียญรุ่นนี้ สร้างจำนวนทั้งหมดนะครับ ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ มีหลายเนื้อนวะเนื้อเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ศิษย์สร้างถวายนะครับ หลวงปู่ศรีปลุกเสกเดี่ยวนะครับ วัดถ้ำเขาบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นหลวงปู่ศรีนั่งเต็มองค์ อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีนะครับ รุ่นนี้ มีสองอย่าง นะครับ เนื้อทองแดง มีโค้ดกับไม่มีโค้ดนะครับ ถ้ามีโค้ดเนี่ย เขาจะตอกอยู่แถวๆนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เหรียญนี้ไม่มีโค้ดนะครับ เรามาดู นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดง เรามาดูผิวกันก่อน อันดับแรกนะครับ <coughs> เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นผิวมันปู คำว่ามันปูเนี่ย คล้ายๆเปลือกมังคุดนะครับ นี่เห็นไหม จะออก ม่วงๆ ออกผิวลุ้งๆ แดงๆ นะครับ น้ำเงินน้ำเงินนะครับ ผมลงกล้องให้ชัดๆนะครับ เห็นไหม จะมีตามซอก นี่คือพระผิวเดิมนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้ จมูกส่วนมากนะครับ ก็ จะ เป็นแบบนี้นะครับ โดนมาจากบล็อกซะส่วนใหญ่นะครับ เรามาดูผิวกันก่อนนะครับ อันดับแรก นี่เห็นไหม มีม่วงๆ ลุ้งๆ ตามซอกเหรียญนะครับ ตัวตัดนี่ยังเป็นลุ้งๆเลยนะครับ <laughs> เหรียญแท้นะครับ เหรียญรุ่นนี้สวยนะครับ สวย แล้วเรามาดูนะครับ กันต่อไปว่า ตำหนิตรงไหนนะครับ เป็นยังไง อันดับแรกนะครับ ที่ผมดูเนี่ย จุนส่วนมากจมูกเนี่ย ท่านนะหลวงพ่อท่านนะจะเป็นทุกเหรียญ เพราะว่าเหรียญที่ปั๊มออกมาใหม่เนี่ยจะโด่งนะครับ เหรียญ ไม่บวมนะครับ เป็นแอ่งนี่ใครนึกไม่ออกเหมือนที่ผมพูดนะครับ เป็นกระทะหอยทอดเนี่ยอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มี เกิดการปั๊มนะครับ พอการปั๊มปั๊มลงไปนะครับ ดูพื้นเหรียญเห็นไหม ผมส่องลงไปลึกๆ ดูลึกๆนะครับ จะมีกระแสปั๊มวิ่งออก นี่เหรียญแท้นะครับ เห็นไหม คมมากนะครับ ทั้งเหรียญเลยนะครับ ดูไปช้าๆแล้วกันนะครับอาจจะคลิปหลังๆอาจจะยาวหน่อยนะครับ ผมจะให้รายละเอียดเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็นกระแสปั๊มไหมทั้งเหรียญเลยนะวิ่งบางๆกระจายออกทั้งเหรียญครับ นี่นี่ครับ แล้วก็ คำว่าหลวงปู่ศรีเนี่ยบอแหวนเห็นไหม เส้นตรงนี้คมกริบเลยนะครับคมแบบ คมมากนะครับนี่ครับพลิกดูไหม คมกริบเลยนะครับ คมมาก จริงๆแล้วเก๊เนี่ยทำผิวไม่เหมือนนะครับ ดูตัวหนังสือ คมชัดเจน นะครับ ผมลงกล้องให้ชัดๆเลย นี่สำคัญนะครับ แล้วเรามาดูหลังเหรียญกัน <coughs> คลิปต่อไปนี้มันอาจจะยาวหน่อยนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูหลังเหรียญกัน หูเหรียญเห็นไหมหูเหรียญนี่จะเป็นลุ้งเลยนะเหรียญนี่สวย เจาะจากด้านหน้ามาด้านหลังมีเนื้อปิ้นนะครับเห็นไหม ธรรมชาติเก๊ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเครื่องปั๊มสมัยใหม่มันคม มีเส้น เห็นไหมวงเดือนนะครับมี ตามขอบเหรียญเนี่ยจะมีรอยคล้ายๆตะไบเล็กๆน้อยๆนะครับเห็นไหม ธรรมชาติของเหรียญแท้นะครับมีรอยปิ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วเรามาดูพื้นเหรียญกันนะครับ ด้านหลัง พื้นเหรียญด้านหลังเนี่ยเห็นไหมก็ยังมีกระแสปั๊มนะครับ กระแสปั๊มบางๆตามพื้นเหรียญตามซอกนะครับ นี่ครับเห็นไหม ตามซอก แล้วที่สำคัญนะครับ <coughs> พระเนี่ย เขาจะต้องไม่บวมนะครับเห็นไหมเป็นแอ่งเลย มองแบบดูแล้วสบายตานะครับ เหรียญนี้ไม่มีโค้ดนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดได้เหรียญมีโค้ดผมจะนำมาให้ดูนะครับ แล้วเรามาดูตัวตัดกันนะครับ ลักษณะตัวตัดเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ นี่ครับ ตัดไม่ขาดนะครับมีร่องรอยการสับไม่ขาด เป็น ฟันใหญ่ๆนะครับทั้งสองด้าน นี่ เดี๋ยวเรามาหาจุดอ่อนของเหรียญนี้กันครับ ว่าจุดอ่อนเหรียญนี้ อยู่ที่ตรงไหนนะครับ เฮ้ยจำตัวตัดไม่แม่นนะครับ เก๊ทำไม่เหมือน เรามาหาจุดอ่อนกันนะครับ เดี๋ยวมาหาจุดอ่อนกันว่า จุดอ่อนเหรียญนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะจะดูที่ตาเปล่าลองดูกัน นี่ครับ เจอละนะครับ จุดอ่อนเหรียญนี้นะครับ ตัวตัดนะ นี่เห็นไหม เราพลิกหลวงพ่อไปด้านขวาครับ ด้านบนนะครับ นี่มีฟันหนึ่งแล้วนะครับ อย่างเงี้ยต้องมีทุกเหรียญนะครับ ต้องมีทุกเหรียญ แล้วก็นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมสองฟันครับ แบบนี้สองฟันสามฟันเลยนะครับ แบบนี้ มาตรฐานสากลนิยมนะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ดูจากผิวพรรณจริงๆแล้วก็แท้ไปแล้วสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมนะครับ มีประโยชน์ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่งกดถูกใจสักใครดูก็ฝากกดถูกใจนะครับ แค่ถูกใจนิดเดียวเป็นกำลังใจให้ผมนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ กดแจ้งเตือนอยู่เสมอนะครับอ้อลืม ราคาตลาดตอนนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้สวยๆอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ยังไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับ ใครมียินดีรับเช่านะครับ อย่าลืมฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมนิดหนึ่งนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านใด วันนี้ต้องขอตัวลาก่อน แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ